สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็มา เปิดราคางัวพี่น้อง นี่ครับแม่เขาเหยานี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่เขาเหยาเนี่ยผู้ใดอยากได้ ไปเลี้ยงก็ ตำรวจบ้านที่แบ่งปันให้ไปเลี้ยงพี่น้อง งัวอยู่บ้านลานมันเด้อพี่น้อง บ้านลานมันหมู่14ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยพี่น้อง แบ่งปันให้พี่ให้น้องไป เลี้ยงซอยกันพี่น้องนี่ ในราคา 17,000 บาทพี่น้อง เป็นราคาหนาคอกเด้อพี่น้องเด้อ มาเอารถมาใส่เอาพี่น้องอยู่หนาคอกนั่นแหละ แบ่งปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงในราคาเนื้อนะพี่น้อง แล้วก็อีกตัวหนึงพี่น้องนี่ครับ งัวผู้น้อยอยู่หน้าผมเนี่ยพี่น้องนี่ สังเกตง่ายๆว่าตัวนี้มันสิมี นี่ครับ มีปานอยู่หูเด้อพี่น้องเด้อ งัวผู้น้อยก็อายุประมาณจาก 6-7 เดือนนี่แหละพี่น้อง ตีราคาไว้11พี่น้อง11ให้มาเอาอยู่หน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดอยากได้ งัวไปเลี้ยงก็ เลี้ยงได้พี่น้องเพราะว่าเป็นงัวลูกหนึ่งเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเขามันยาวซื่อๆเป็นงัวลูกหนึ่งเขายาวซื่อๆงัวตัวนี้สิมีตำหนิอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องก็คือมีนมติงแต่ว่าแกให้ลูกงามงามพี่น้อง ลูกนั่นก็แบ่งให้เพิ่นไปแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นซื้อไปแล้วลูกมันเหลือแต่แม่มันพี่น้อง ก็เลยขายในราคางัวเนื้อล่ะพี่น้อง แต่ว่าเอาไปเลี้ยงได้สบายสบาย อายุมันบ่ทันได้หลายเที่ย เพียงแต่ว่ามันเป็นงัวเขาดอซื่อๆพี่น้อง เปิดราคาไว้ 17,000ได้พี่น้องเด้อให้เอารถมาใส่เอาอยู่หน้าคอกไว้พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนผู้ใด อยากเอางัวไปเลี้ยง ให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อตำรวจบ้านที่แปะเบอร์โทรไว้ หรือที่โทรเบอร์นี้ก่อนก็ได้พี่น้องนี่ 0924351324 นี่ครับงัวตัวนี้แหละครับนี่พี่น้องนี่ 0924351324 แม่เขายาวเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องมาเบิ่งผู้อยู่ใกล้ๆแถววังสะพุงแถวภูกระดึง ผาขาวเอราวัณจังซี่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ และอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ครับ เป็นงัวผู้น้อย เปิดราคาไว้10เดียวพี่น้อง10เดียว ต่อเอาพี่น้องมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดมาถึงตำรวจบ้านก็สิลดให้พี่น้อง ครับคลิปนี้ เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่ยังค่อยพ้อกัน ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คน ความเจ็บจะได้ความไข้จะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอ่างถงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ